สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีเพื่อน Facebook แล้วก็แฟนเพจของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลกด้วยนะคะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะขอชี้แจง เอ่อ เกี่ยวกับการปิดห้องสมุดประชาชนเนาะ ปิดห้องสมุดชั่วคราวก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ แชร์ไปที่เพจสักครู่หนึ่งค่ะ เอ่อ ก็ต้องขออภัยกับ สมาชิกแล้วก็ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลกทุกท่านด้วยนะคะ ที่ห้องสมุดได้ปิด ปิดการให้บริการอย่างกระทันหันในช่วงโค สถานการณ์โควิดระลอกที่สองนี้นะคะ ก็เนื่องด้วย เป็นการที่เชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่เรารู้จักกันมันแพร่ระบาดใน หลายๆจังหวัดอย่างกว้างขวาง ซึ่งสุโขทัยเราก็เป็นหนึ่ง ในที่มีผู้ติดเชื้ออยู่นะคะ ทางสำนักงานกศน.จังหวัดสุโขทัยก็ เลยต้องมีประกาศ ในการปิดห้องสมุดนะคะ ปิดการการให้บริการภายในนะคะ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ ที่จะมาใช้บริการที่นี่นะคะ แต่ทางห้องสมุดของเรานะคะ ก็ยังจะมีกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านให้กับทุกท่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ที่จะสามารถติดตามได้ตลอดนะคะ ส่วนสมาชิก ห้องสมุดที่เป็นนักอ่านที่ยัง ยืมหนังสือไปแล้วก็ยังไม่ได้คืนหรือว่ายังอยากจะยืมก็ก็สามารถที่จะ เอ่อ inbox หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาแจ้งกับทางเราได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช่วงนี้เพิ่งเปิดปีใหม่เนาะเราก็จะมีหนังสือใหม่ที่จะให้ทุกท่านได้ยืมนะคะ เดี๋ยวเราจะติดเอ่อเบอร์โทรไว้ที่หน้าประตูห้องสมุดนะคะ สำ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่มาดูไลฟ์ของเรานะคะ เราจะมีการแจก แจกหนังสือ เนื่องจากเรามีหนังสือ หนังสือ ที่เราได้รับบริจาคมาเยอะแยะเลยจากจากจากเอ่อ จากผู้ที่นำมาบริจาคนะคะ ทั้งเป็นหนังสือนิยายแล้วก็ แล้วก็จะมีในส่วนของหนังสือกบนอกกะลานะคะที่เราได้มาจาก บริษัททีวีบุรพานะคะที่ที่ให้ความอนุเคราะห์มามีหลายเรื่องนะคะท่านใดที่สนใจนะคะสามารถที่จะ ติดต่อขอรับได้ ใครต้องการกด พิมพ์เลขหนึ่งได้เลยนะคะใครต้องการหนังสือพิมพ์เลขหนึ่งได้เลยก็จะมี นิยายหัวใจผลัดใบนะคะ มีเล่มนี้ นะคะ มี นิยายเป็นส่วนใหญ่จะเป็นนิยายวัยรุ่นนะคะช่วงนี้วัยรุ่นไม่ค่อยเข้ามาในห้องสมุดเนาะแต่ถ้าใครที่ต้องการ แล้วก็ดู ติดตาม Facebook ของเรานะคะสามารถที่จะขอได้นะคะ ใครต้องการหนังสือแคปหน้าจอดีกว่าค่ะใครต้องการหนังสือเล่มไหนให้แคปหน้าจอนะคะ แคป เล่มนั้นที่ต้องการได้เลยใครแคปก่อนให้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ ก็จะมีเรื่องเรื่องนี้หัวใจผลัดใบนะคะ ของแอมเป็นผู้แต่งนะคะ อันนี้เรื่อง เล่มแรกนะคะ เล่มที่สอง My Secret Letter ส่งหัวใจให้ก็พอปลอฉันรักเธอนะคะใครต้องการเล่มนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทาง inbox นะคะ อ่ะส่งมาส่งมาใต้ใต้ไลฟ์เราก็ได้ค่ะ วันนี้เรามีประมาณ สิบเรื่องนะคะ สิบกว่าเรื่องแจกหมดเลยสำหรับปีใหม่นี้ให้ของขวัญปีใหม่สำหรับนักอ่านทุกท่านเลยนะคะ อ่าใครเข้ามาไม่ไม่ทันแต่หนังสือยังอยู่ท่านสามารถ อ่าแคปหน้าจอส่งมาทีหลังได้นะคะ ตรงนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็มีคนดูอยู่บ้างนะคะ เรื่องต่อไป Sexy Sexy Cherry ติวฉากรักตกหลุมกับดักเสน่ห์เหลือร้ายนะคะอันนี้คือเล่มต่อไปเป็นเล่มที่สามนะคะใครสนใจเล่มนี้ แคปหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ วันนี้แจกฟรีค่ะประมาณยี่เอ่อสิบ สิบกว่าเล่มนะคะสิบกว่าเรื่อง บางอ่าส่วนอันนี้มีสองก๊อปปี้นะคะอันนี้มีมีสองเล่มมีสองก๊อปปี้เราให้สองท่านนะคะ ใครแคปแคปได้มีสองมีสองเล่มนะคะ อันนี้แจกฟรีนะคะสำหรับคนที่มาดูไลฟ์ของเรานะคะแคปหน้าจอส่งมาให้อ่าใต้ อ่า ใต้ไลฟ์นี้หรือว่าใน inbox ก็ได้นะคะ อันนี้อันนี้เล่ม อ่าสี่ห้านะคะ อันนี้มีสองเล่มเนาะสี่ห้านะคะ อันนี้แคปได้ค่ะ ขออนุญาตให้ ท่านละหนึ่งเล่มนะคะ ส่วนใครที่มี น้องๆ ใครที่มีมีลูกหรือมีลูกหลานที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะเราเดี๋ยวเราจะมีการ มีการจับรางวัลมีการจัดกิจกรรมนะคะทางไลฟ์ในวันศุกร์ที่แปดนะคะเพราะว่าวันที่เก้าเป็นวันเด็กเนาะแล้วก็ ปีนี้งดจัดงานวันเด็กเดี๋ยวเราจะมีแจกของรางวัลสำหรับเด็กๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามฝากแจ้ง ผู้ปกครองที่มีลูกหลานนะคะให้มาดูแล้วก็แคปแคปหน้า ส่งถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในเฟซเนาะในวันศุกร์นะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะคะสามารถติดตามได้นะคะ อันนี้เป็นเล่มเล่มที่ห้าที่เราจะแจกเนาะเล่มต่อไปเล่มนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไวๆเลยนะคะเล่มต่อไปคือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้คือชื่อว่าคือคนนี้ที่หัวใจบอกรักชามิวอานะคะชามิวอาเป็นผู้แต่งนะคะอันนี้สามารถที่จะ ใครสนใจ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แจกสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะถ้า ในไลฟ์ยังไม่มีใครเอาไป แล้วมาแคปหน้าจอหลังไลฟ์ส่งมาให้เราเดี๋ยวเราก็จะ ดูให้นะคะว่าใครจะเป็นคนที่ได้เล่มนี้ไปนะคะ เล่มต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะเล่มที่เจ็ดอันนี้ มีมีสองก๊อปปี้เหมือนกันอันนี้มีสองก๊อปปี้นะคะจะได้สองท่านนะคะเป็นหนังสือชื่อเรื่องเดียวกันชื่อว่า Only You ปรุงรักตำรับหัวใจนะคะแต่อันนี้เป็นเล่มสองเนาะเขาให้ เขาบริจาคมาแบบนี้ <laughs> แต่เล่มหนึ่งไม่มี อ่านอ่านก็จะเป็นอ่านเล่มสองเลยนะคะตรงนี้นะคะ โอเค ถ้าแคปไม่ทัน ดูดูหลังไลฟ์แล้วก็มาแคปต่อได้นะคะโอเค ผ่านแล้วนะคะเล่มต่อไป เล่มต่อไปสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่มาดูไลฟ์ของเรานะคะเล่มต่อไปเล่มที่ อ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะเมื่อกี้ได้ เมื่อดีเมื่อกี้ได้แปดละอันนี้เล่มที่เก้าค่ะอันนี้มีก๊อปปี้เดียวมีเล่มเดียวนะคะชื่อเรื่องว่าเริ่มต้นที่หัวใจลงท้ายที่เธอ ค่ะ อันนี้เริ่มต้นที่หัวใจลงท้ายที่เธอนะคะ ตรงใครต้องการหนังสือเล่มนี้นะคะ แจกฟรีนะคะ แจกฟรี แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้เราได้เลยนะคะ ใครแคปก่อนเราส่งให้คนนั้นนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นการแจกสำหรับให้กับนักอ่านทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้องสมุดเราปิดบริการอยู่เนาะ ก็ขออภัยทุกท่านที่จะมายืมหนังสือนะคะ มาไม่เจอสามารถ เคาะประตูเรียกโทรศัพท์มาแจ้งเราได้นะคะ เล่มต่อไปเป็นเล่มที่ กี่เล่มแล้วเนี่ย สิบ สิบเอ็ด อ่ะ เล่มนี้เล่มที่สิบเอ็ดนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้เราทาง inbox ได้นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สิบเอ็ดนะคะ อ่า สิบเอ็ด อ๋อ มันจะซ้ำกัน เมื่อกี้ได้ไปละ คน อันนี้ได้ไปสองเล่ม อันนี้เป็นก๊อปปี้ที่สามนะคะ ท่านที่สาม ใครยังต้องการเล่มนี้นะคะ แคปแล้วส่งมาใน inbox เราได้เลยนะคะ เรื่องนี้ Once Upon a Time เมื่อหัวใจได้พบรักนะคะ คนนี้ อันนี้เป็นสุวิลาเป็นผู้แต่งนะคะ จะเป็นหนังสือนิยายของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ ของเราเป็นสำนักพิมพ์แจ่มใสทั้งนั้นเลย มีมีคนบริจาคให้นะคะ ซึ่งจะเป็นคุณครูที่โรงเรียน โรงเรียนสวรรค์อนันต์ ของของอำเภอสวรรคโลกนี้นะคะ สวรรค์อนันต์วิทยา ซึ่งเขาก็ได้รับบริจาคมาจากศูนย์ควบคุมการบินพิษณุโลกนะคะ ถ้าใครรับไปมี ปั๊ม ตราของศูนย์การบินพิษณุโลกไปไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีเขามีหลายหลายเล่มแล้วก็บริจาคให้กับทางโรงเรียน แล้วทางโรงเรียนก็แบ่งมาให้กับทางห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดก็ ก็ขออนุญาต ส่งต่อนะคะ ส่งต่อหนังสือที่น่าอ่านนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ อ่ะ ต่อไป เอ๊ะ หัวใจผลัดใบ หัวใจผลัดใบไปหรือยังไม่แน่ใจนะคะ เล่มหัวเล่มต่อไปหัวใจผลัดใบ นิยาย นิยาย พอแค่นี้ก่อนไหมคะ ต่อไปเป็น กบนอกกะลา กบนอกกะลามีอยู่ อ่า ห้าเรื่องนะคะ กบต่อไปกบนอกกะลามีอยู่ห้าเรื่อง กบนอกกะลาอันนี้ก็เป็นหนังสือที่บริษัททีวีบริพาบุรพานะคะ เอ่อ ส่งให้เรา อ่า ให้เราไปรับนะคะ ให้เรารับบริจาคนะคะ แล้วก็ไปขอรับบริจาคมา แต่ว่าหนังสือยังมีอยู่เยอะนะคะ ก็เลย เอ่อ เอามา แบ่งปันให้กับทุกท่านได้อ่านนะคะเดี๋ยวเราจะส่งให้ฟรีทางไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวเราจะส่งให้เป็นไปรษณีย์ เป็นไปรษณีย์ลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ ก็ขออนุญาตจัดส่งประมาณ ปลายเดือนปลายเดือนมกรานะคะจะจัดส่งให้พร้อมกันเพราะว่าเราจะมีหลายกิจกรรมยังไงติดตามได้นะคะ เล่มต่อไป กบขอฝนค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะกบขอฝนเหมือนกันมีสองก๊อปปี้นะคะกบขอขอฝนมีสองก๊อปปี้จะได้สองท่านนะคะ ต่อไปคนเหินเวหาเจ้าเวหา อันนี้เป็นเรื่องเรื่องราวของเอ่อ ร่ม อ่าไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องราว เดี๋ยวนะคะขอขออนุญาตดูนิดนึง อ๋อ เป็นนักกระโดดร่มนักกระโดดร่มนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของนักกระโดดร่ม อันนี้มีมีก๊อปปี้เดียวนะคะเมื่อกี้กบขอฝนกบขอฝนเป็นเรื่องของ การทำฝนเทียม เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง อ่า บั้งไฟ อ่าภารกิจขอฝนขบวนบั้งไฟอันนี้เป็น เกี่ยวกับเรื่องของบั้งไฟการขอฝนนะคะอันนี้นะคะใครต้องการเล่มนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เล่มเล่มนี้มีสองก๊อปปี้นะคะกบขอฝน เป็นเรื่องราวของการขอฝนนะคะของทาง ประเพณีทางภาคอีสานนะคะ คนเหินหะคนเหินหาวเจ้าเวหานี้มีก๊อปปี้เดียวนะคะอันนี้เรื่องของนักกระโดดร่มนะคะ ส่วนอ่ะอันนี้ไส้เดือนเป็นเรื่องราวของไส้เดือนไส้เดือนมหัศจรรย์เพื่อนร่วมโลกนะคะอันนี้เล่มนี้ เล่มนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะใครต้องการนะคะ ใครใครไม่ได้ใครไม่ได้ดูไลฟ์แต่มาดูย้อนหลังสามารถที่จะแคปหน้าจอย้อนหลังแล้วก็ส่งมาทาง inbox ของทาง Facebook เพจห้องสมุดของเราได้นะคะ เล่มต่อไปข้าวของแผ่นดินข้าวของแผ่นดินอันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องข้าวของของไทยเรานี่นะคะเป็นการปลูกข้าวนะคะด้านในจะเป็นหนังสือเนื้อหาจะเป็นภาพการ์ตูนนะคะอ่านง่ายนะคะ ให้คนละกี่เล่ม เอ่อขออนุญาตให้ท่านละหนึ่งเล่มนะคะ แต่เมื่อเมื่อกี้ได้นิยายไปแล้วเนาะแต่ถ้าอยากได้เป็นการ์ตูนสารคดีกบก็เราก็จะให้อีกหนึ่งเล่มก็ได้ค่ะแคปแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ค่ะ พี่วัชรีต้องการอะไรเอ่ย <laughs> แคปให้ทันนะคะ ใครใครแคปก่อนเราให้ก่อนนะคะ เป็นเรื่องถ้าถ้าเป็นกบนอกกะลา มันจะเป็นเป็นการ์ตูนการ์ตูนสารคดีทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องสามล้อแห่งสยาม เรื่องสามล้อแห่งสยามเรามีทั้งหมดสามก๊อปปี้นะคะ คือจะได้ทั้งหมดสามท่านนะคะ โอเค อ่าพี่ตี้ <laughs> อ๋อตัวอักษรมันกลับด้าน พอดีว่าใช้โทรศัพท์แล้วต้องกลับหน้าจอมันก็เลยจะกลับด้านหน่อย <laughs> เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เอ่อสามล้อแห่งสยาม เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าจะใช้จะใช้คอมพิวเตอร์ละกันเนาะ <laughs> พอดีพอดียังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า สามล้อแห่งสยามนะคะอันนี้มีทั้งหมดสามก๊อปปี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอส่งให้เราได้เลยนะคะ อ๋อ คุณหนิงอยากได้นิยายเหรอคะ แคปทันหรือเปล่าคะ แคปไม่ทันเดี๋ยวเราเพิ่มให้อีกสองเรื่อง อ่ะ นะคะ อันนี้สามล้อแห่งสยามมีสามก๊อปปี้ได้สามท่านนะคะ อ่ะ ต่อไปขออนุญาตแจกอีกสองเนาะ อีกสองนะคะ เดี๋ยวใคร ใครแคปก่อนส่งมาให้ก่อนเราจะแจ้ง ท่านไปทาง inbox ที่ที่ที่ส่งมานะคะ ทาง Facebook ห้องสมุดหรือเพจห้องสมุดก็ได้นะคะ โอเค อีกสองเรื่อง เอาเป็น เอาไม่ซ้ำกับเมื่อกี้เนาะ อันนี้เป็นนิยายวัยรุ่นเลยค่ะ อันนี้เราก็ได้รับบริจาคจากสมาชิกแล้วก็ผู้ใช้บริการห้องสมุดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า เอ่อ เซเว่น เอ็กซ์ Date and อ่า and Kiss นะคะ เสี่ยงรักพันธนาการร้าย นายจอมขี้โกง อันนี้เป็นหนังสือนวนิยายของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ เล่มนี้ เล่มนี้นะคะ โอเค เล่มสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตนะคะ เล่มสุดท้าย เดี๋ยวยังไงติดตามกันใหม่ได้ ในวันศุกร์นะคะ เดี๋ยววันศุกร์เรามาอีกทีนึง จะแจกให้กับ ผู้ปกครองสมาชิกผู้ใช้บริการห้องสมุด แล้วก็ท่านที่ดู Facebook เราเนาะ แล้วก็สำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆติดตามได้ในวันศุกร์นะคะ เด็กๆเนาะ ผู้ปกครองเอาไปให้ลูกให้หลานก็ได้ค่ะ โอเค วันศุกร์เดี๋ยวยังไงจะมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ขออนุญาตแจกหนังสือก่อน อีกเล่มหนึ่งนะคะ เล่มสุดท้ายขอเป็นเรื่องนี้ โอเค เรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า อีกมุมมองของความรู้สึกค่ะ อีกมุมมองของความรู้สึกเล่มสุดท้ายนะคะ ใครต้องการเล่มนี้แคปได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ ก็ใกล้เวลาจะเที่ยงแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูกิจกรรมของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ขอแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่านนะคะ ยังไงดูแลตัวเองนะคะ ขอเอ่อล้างมือบ่อยๆนะคะ ป้องกันโรคโควิดนะคะ ออกไปไหนก็ใส่ แมสนะคะ ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะคะ โอเคค่ะ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยค่ะด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ